สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม พาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาพี่กรองนะครับเดินทางมาหาอีกรอบหนึ่งนะครับมาหาต่องวดแล้ว นะครับงวดที่ผ่านมานะครับสามหกตรงๆ หนึ่งสองมาสองหนึ่ง บนเป็นบนล่างเป็นล่าง มือนี้มาฟังอีกรอบหนึ่งได้พี่น้องเด้อนะครับเพื่อจะไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับเดินทางมาหอดแล้ว <laughs> จะพามาย่ำมาเบิงอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับชุดบนชุดล่าง แต่ว่าพี่กองว่าชุดล่างนี้เดินเดินดีมาหลายงวดแล้ว
ไป ไป
โอ้สมุนเพลิน
ไป
<laughs> อ่าว่าเป็นยังนะครับ
ไปไปไป
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
เดินทางมาอีกรอบนะ
เอา
ค่ะ
คะ
แออ นะครับ
<laughs> มาหาพี่กองอีก
ค่ะ
จะเบิงมาเบิงสูตรน้ำเพลินพี่น้องนะครับถือว่าเป็นเซียนคำนวณหญิง
ค่ะ
ก็ถือว่าแม่น สมซาสมลืออยู่
ค่ะ
นะครับจังไดมื้อนี้ไปเฮ็ดบุญมาแล้วบ่
ไปแล้วค่ะ
ไปทำบุญมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ครับผมอ่า จะพามาเบิงสูตรเห็นว่าชุดล่างมื้อนั้น
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี เบิงบ่หมด
ค่ะ
อ่า นะครับที่ผ่านมาเขามาหลายงวด
<laughs> ค่ะ
นะครับเขามาหลายงวด
เดี๋ยวอันสิแก้ไม่ด้วยค่ะ
จะ
คำนวณผิด <laughs> ชุดบนนี่แหละค่ะ
ชุดใดชุดใด บ่
ค่ะเดี๋ยวสิ
อ่า
เพิ่นโทรไปบอกว่าเพิ่น
เฮ็ดให้ไหมเลย
อืม
คำนวณผิดว่าซั่นเพิ่นได้บอกมาใหม่
สิให้ไหมค่ะ
เอาแต่ว่า
ค่ะ
เป็นตัวไหน
กระตัวเก้าล่ะค่ะผิดอันเดียวเลยแต่จะให้เบิ่ง
ตัวเก่า จะเปลี่ยนตัวเน้นได้ซื้อบ่เอาเอาท่านผู้ชมเบิ่ง
เป็นตัวเน้นซื่อๆจ้ะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
เพิ่นว่าจังใดจะมี
เปลี่ยนใหม่
มีเปลี่ยนให้อยู่นะครับ
เปลี่ยนให้ใหม่อยู่ <laughs> เฮ็ดผิดมื้อนั่น
อืม
น่ะ แต่เบิ่งแล้วมันบ่แม่น
ครับ
เฮ็ดให้ใหม่แล้วจ้ะ
ในชุดบนนี่บ่
จ้ะชุดบน
ชุดบนอืม
มันคำนวณผิดค่ะเพิ่นก็
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งชุดที่ผ่านมาชุดที่ผ่านมาก่อนนี่ท่านผู้ชมนะครับชุดที่ผ่านมา
จ้ะ
นี่ครับ อ่ะพี่กองจะไปผมอีกรอบหนึ่งอ่าท่านผู้ชม นะครับอ่า อืมเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
สามหกกับหนึ่งสองนะครับผม เออนี่พี่น้อง สามหกตรงๆล่างนี่เพิ่นว่าบ่มีบ่ติดสองนี่บ่ถูก
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้หนึ่งสองมาสองหนึ่งก็ถือว่าแม่นเอานะครับท่านผู้ชม นี่ สามหกกับหนึ่งสอง
เอาไม่ค่ะวันนี้
ให้ต้องงวดแล้ว
<laughs> เฮ็ดผิดค่ะ
มีเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงค่ะวันนี้ <laughs> ขอโทษหลายๆ
อ่า
เอฟ ซี
อ่าเอาบ่เป็นหยังเพราะว่ามือนั้นต้องงวด
ค่ะคำนวณผิดไปนิดนึง
อ่า ชุดบนตัวไหนครับผม
ค่ะ มันนี้มันจะเป็นสี่เก้าสองจ้ะ
เป็น สี่ เก้า สอง
ตัวเก้าล่ะค่ะสี่เก้าสองและเก้าเก้าสองจ้ะวันนี้
อ่า เก้าเก้าสอง
จ้ะ ตัวเดียวโคโล
สี่เก้า สองกับเก้าเก้าสองเอ้า
ค่ะตัวเดียวเน้นๆเลย
ไอ้ที่ให้ผมตองวดนี่
มันคำนวณผิดจ้ะ
เก้าหกสองชุดนี้
มัด
ชุดนี้บ่เอา
ว้าวค่ะเอาตัวใหม่ค่ะแล้วจะเฮ็ดให้ใหม่
อ่าเอาแต่ชุดล่างดิ
เหมือนเดิมจ้ะ
ชุดล่างยังเหมือนเดิม
จ้ะ
อืม ชุดล่างยังเหมือนเดิม
เอาใหม่ค่ะบัดนี้
เอา ท่านผู้ชมนี่ นะครับสูตรเพิ่นนี่ของแท้
นี่จะของแท้บัดนี้ จ้าของแท้เลย
สี่เก้าสอง เก้าเก้าสอง
ค่ะเน้นๆตัวเดียว
ตัวรองสี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าศูนย์
จ้า
สี่เก้าสาม
เอาแค่นั้นแหละค่ะ
ตัวรองคือเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ เก้าสาม
เก้าสาม
ค่ะ
หลักร้อยนี่สี่กับเก้าบ่ครับ
ค่ะ
โอ้หลักร้อยโอ้
เอาไม่ค่ะคำนวณผิดนิดเดียวจ้ะ
หลักร้อยก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่พี่น้องหลักร้อยเก้ากับสี่
ค่ะเปลี่ยนแต่เก้า
เอาแต่ว่าเอ เก้าสองนี่ก็ยังเป็นตัวเน้นตัวเดิมอยู่เนาะนี่ตัวเน้นเก้าสอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สี่เก้าสองเอ้าก็ถือว่าตัดแค่หกสองออกตัวนี้หลักหกออก
ค่ะค่ะ ค่ะเท่านั้น
เอาเป็นหลักเก้า
ค่ะ
อืม อ่า ท่านผู้ชม นะครับนี่ครับเพิ่นคำนวณให้ไหมเฮ็ดให้ไหมแล้ว
ค่ะ เฮ็ดให้ใหม่แล้วค่ะมันเฮ็ดผิดเบิ่งไปเบิ่งมาคือเป็นจังซั่นบัดนี้
อ่าชุดนี้แน่นอนแล้วบ่
ค่ะแน่นอนแล้วบ่เปลี่ยนแปลงเลยบัดนี้
อืม สี่เก้าสอง
โอเคแล้วค่ะ
นี่คือของงวดที่แล้ว
จ้ะ
งวดที่แล้วนี่
สามหลักร้อย
สามหลักร้อยอันนี้หลักร้อย
เอาแปดกับสามเลยเอาแปดให้ว่างั้นบ่ได้เอาสาม
อ่าบ่ได้เอาสามให้
เอาแปดให้ว่างั้น
เอาแปดเนี่ยให้แปดสามหกแต่ว่าสามนี่มันผันมาตัวนี้
จ้า ค่ะ ค่ะ
ผันจับตัวแปด
ครับตัวแปด
โอ้สามสามหก
ค่ะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้มีเก้าบ่นี่เก้ากับสี่นี่เอาเก้ากับสี่ให้
มีเก้ากับสี่ เก้าเก้าสองนี่
ค่ะตัวเดียวเลยค่ะ
อืม ตาบนนี่ถ้าเลขติดมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสาม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามนี่ตัวร่อง
ตัวร่องไว้ ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชม อันนี้คือ แต่ว่าเก้าสองก็อยู่ในชุดเน้นที่แรกอยู่เนาะเออแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ตัดหลักหกออก
ค่ะ
อืม
เอาเน้นๆเลย
อ่า
ค่ะ
เอาก็ยังดีพี่น้องนะครับมาหา
แม่นอยู่ค่ะ
เอฟ ซี ก็จะได้เห็นว่าเออ
ค่ะ
พันไปเปลี่ยนที่หลังนี่มันก็จะโดน
จ้ะนกก็ว่าอยู่อยากให้มาอยู่
อืม เออเพิ่นก็อยากให้มาพี่น้อง
<laughs> จ้ะ
เพิ่นเลยว่าให้ฟ้าวมาเด้อเพิ่นว่าเพิ่นโทรไปบอกนะว่าชุดบน
จ้ะ
ชุดบนเปลี่ยนจากนี่พี่น้อง
เปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนใหม่เลย
คือหลักหกนี่เอาออกเอาเป็นหลักเก้า
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเก้าสองยังอยู่ชุดเดิมอยู่
ค่ะ
นะครับเก้าสองยังอยู่ชุดเดิมนะครับเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้ใหม่
ค่ะ
นะครับและชุดล่างนะครับผม
ชุดล่างยังเหมือนเดิมจ้ะ
เอาชุดที่ว่าเห็นว่าที่ที่เฮ็ดให้เบิ่งสามงวดพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะเฮ็ดให้ไหม
อืมเพิ่นมีเพิ่นมีเฮ็ดไว้พี่น้อง เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี เบิ่ง นะครับ
ใส่
เออเมื่อนั้นเมื่อนั้นที่ว่าโอ้
อืมแน่นอนได้ค่ะอันนั้นก็ได้
ชุดล่าง
ค่ะ
อืม
แน่ แน่นอนเด้อค่ะ
<laughs> แน่นอนแน่นอน
อยู่ทางใดละบุนี่ก็ได้
อืม
ยามหาหาบ่เจอเลยนี่
เออ
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะ
อืม ตรงๆเลยนะครับผมเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเด้อค่ะหนูละหาบ่เห็นแล้ว
อืม อ่าเอานะครับให้เพิ่นหาให้ก่อน
โอ้ย
เอ่อเป็นสูตรล่างพี่น้อง นะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้เมื่อนั้นเพิ่นให้บ่าวเฒ่าเบิ่งอยู่บ่าวเฒ่าแล้วเอ้า
นี่ค่ะนี่ค่ะ
<coughs> นี่เอา
นี่
อืม
โอ้อัน เอองวดนี่แหละค่ะ
เออ
นี่สามงวดที่รุ่นจ้ะ
อันนี้ที่อันนี้สองงวดที่ผ่านมา
ค่ะค่ะ
งวดที่แล้วนี่คือหนึ่งสอง
ค่ะ
มาสองหนึ่ง
วันนั้นแปดเก้า
งวดนี้แปดเก้า
ค่ะอยู่มุมเดียวตลอดเสื่องพุทธ
อยู่มุมเดียว งวดที่แล้วก็ได้จับให้สองหนึ่งตัวนี้
ค่ะค่ะ
มันผ่านมา
มาหนึ่งสองสองหนึ่ง
ไอ้เพิ่นจับให้หนึ่งสอง
ค่ะ
มันผ่านมาสองหนึ่ง
ค่ะ
อ่า งวดนี้ทาลักเดิมขึ้นนี่
เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แหละค่ะ
เจ็ดกับแปดอืม
มาแน่นอนค่ะมั่นใจอยู่ค่ะ ตัวเน้นมัน
เจ็ดกับแปดมาแน่นอน
คือแปดโลดวิ่งแปด
เอ้า
นี่วิ่งสอง
ศูนย์กับเก้านี่จะบ่มาบ่จะบ่มา
มาค่ะ ตัวเด่นน้ำกันนี่แหละค่ะตัวเด่นคือสามตัวนี่มีตัวร่องค่ะ
อืม เด่นคือศูนย์คือศูนย์คือเก้าคือเจ็ด
เด่นไปใส่แปดนี่ค่ะ เด่นไปใส่แปดนี่ค่ะ
โอ้ก็ได้จับศูนย์แปด
ค่ะ
เก้าแปดเจ็ดแปด
แต่ว่ามันใจมองนี่แหละค่ะเจ็ดแปดที่มันเคยออก
อืม ล่างนี่สองงวดแล้ว
ค่ะสามงวดอีกงวดรุ่นกับแม่น
อ่า สามงวดบ่
ค่ะเต
อันนี้ขาเขางวดนี่คือที่สี่
ค่ะ นี่ ตัวที่สี่นี่แต่ผี นี่เป็นหน่วยเบิ้งนี่สี่นี่ นี่ นี่ เห็นบ่แปดเก้าแล้วก็สามหนึ่งมันบ่ตรงหมู่ซื่อ
อืม อืมแต่ตัวนี้มันมันมันเข้าบ่ตรงที่จริงจับตัวนี้
แต่เริ่มมาแต่นี่ตรงตลอด
เออเล็บเล็บเล็บไปจับตัวนี้โอ
ภายในสามอัน มันก็ยังมีหนึ่งอยู่นี่ยังติดหนึ่งอยู่นี่
้ อืมโอ้พี่น้อง มา
สี่งวดเลยเด้
มาตั้งแต่สามหนึ่ง
ค่ะ
อ่ามาตั้งแต่สามหนึ่งอันอันนี้แปดเก้าตรงตรง
ค่ะ อันนี้เก้าแปดเก้าแล้วก็
แปดเก้าหลักก็มาหนึ่งสองมาถนหน้าสองหนึ่ง
หนึ่งสอง ค่ะ
อ่าชุดล่างนี่กลับตัวน้ำพี่น้อง
แล้วก็มาอันนี่แหละค่ะสองหนึ่ง
อืมนี่เพิ่นเล็กจับมาตรงนี้
นี่งวดนี้มั่นใจเจ็ดแปด
อืม
<laughs> ค่ะเอาภายในสามอันนี่แหละค่ะ
วันนี้มันใจเจ็ดแปด
ค่ะ
อ่า นะครับ
บ่ท่านได้พลาดล่าง
คือคือนี่เด่นนี่สามตัวนี่ ศูนย์เก้าเจ็ด
ค่ะ
จับใส่แปดเลย
เจ้าใช้แปดเลยเน้นๆเลย อันนี้คือตัวร่องมันค่ะร่องซื้อไว้
อืม โอ้
คือมันใจแปดเลยค่ะ
อืม มันใจแปดเลย
บ่ท่านได้ลดค่ะ
คืองวดที่แล้วบอกผมล่างนี่มั่นใจสอง
มันใจสองค่ะ
อ่า งวดที่แล้วมั่นใจคักเนาะ
มันใจคัก
บาทงวดนี้แปด
แปดวันนี้
อ่าแปดธรรมชมนี่
<laughs> วันนี้แปดแล้วค่ะ
สามงวดแล้วชุดล่างนี่ที่เพิ่นเปิดให้เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
นี่ตั้งแต่ไอ้สามหนึ่งนี่พี่น้อง
ค่ะ
ตั้งแต่สามหนึ่ง
ตั้งแต่สามหนึ่งนะคะ
เออแต่ว่าเพิ่นมาเน้นอ่าศูนย์งวดที่แล้วศูนย์หนึ่ง
เพิ่นนี่เน้นสองศูนย์หนึ่งค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่ง
ค่ะ
เออมาสามหนึ่ง แล้วก็มาแปดเก้า
แล้วก็มาสองหนึ่ง
แล้วก็มาสองหนึ่งนี่เพิ่นให้หนึ่งสองมาสองหนึ่ง
นี่สี่งวดแล้วนี่ นี่แปดเก้าก็อยู่มุมนี่สองหนึ่งก็อยู่มุมนี่
อันนี้งวดที่สี่มันบ่
งวดที่สี่
เน้นสามคู่นี้เลย
ค่ะ
ศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดแปดพี่น้องสูตรเพิ่นอาจจะซับซ้อนในเด้อลางคน ทั้งคนเพิ่นอยากอยากฮู้สูตรนำเด้อ
ค่ะ
ซับซ้อนในพี่น้อง
สลับซับซ้อนอยู่ค่ะ
เออ
วันนี้มั่นใจแปดล่างแล้วเนาะพี่กอง
แปดล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม อ
โอ
ก็ยังมั่นใจอยู่
้
ืม
ค่ะ
ค่ะ
เออ มั่นใจแปด
งวดบางหนึ่งเพิ่นมั่นใจสองมาล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ก็มาสองอีหลีเนาะ
ผู้ใดวิ่งก็คือวิ่งไปได้เลยค่ะผู้ใด
อ่า
ค่ะ
ชอบวิ่ง
อืม
อืม
เอานะครับ เดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้
ค่ะค่ะ
นะครับ เพิ่นมีเปลี่ยนท่านผู้ชมชุดบน
มีเปลี่ยนอยู่ค่ะ
นะครับ ชุดล่างก็ยัง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ชุดล่างก็ยังเหมือนเดิม ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด แปด ตัวรองคือศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนี่พี่น้อง
ไปกลับเบิดละค่ะ
อ่า นี่ ชุดล่างเหมือนเดิม แต่ชุดบนเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ไหม
ค่ะ
เปลี่ยนจากหกเป็นเก้า
นะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ชุดบนนะครับ มีเปลี่ยนแปลงนะครับผม อ่า นะครับ แต่ เก้าสิบสอง ยังเด่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ชุด หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสาม นี่ เปลี่ยนได้พี่น้องเด้อนะครับ วิ่งบนเด่นสองรองเก้าหลักร้อยตัวเดิมเก้ากับสี่นะครับ เน้นชุด สี่เก้าสอง เก้าหกสอง นี่เบากับ สี่หกสอง ตัดพี่น้อง
ค่ะ
สี่เก้าสอง เก้าเก้าสอง พี่น้องเอาชุดนี้นะครับ เน้นที่ เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสาม เป็นตัวรองนะครับ ล่างวิ่งแปดรองหนึ่ง ศูนย์แปด เก้าแปด เจ็ดแปด เป็นตัวเด่น เน้นเจ็ดแปดเล่นมาครับผม
ค่ะ
แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง นี่พี่น้องตัวร่องเพิ่น ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง นะครับล่างนี้สี่งวดแล้วนะครับ เขามาสี่งวดแล้ว
ค่ะ ค่ะท่านได้พลาด
นะครับ ท่านได้พลาด
ค่ะ
ล่างนี้สี่งวดแล้วท่านผู้ชม อืมนะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนี่ครับ อันนี้ชุดที่พี่กองให้ต่องวดบอกว่าอ่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าล่างเหมือนเดิม
ค่ะ
ล่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแต่ชุดบนนะครับ แต่ว่าตัวเด่นเก้าสองก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอ โอ้สูตรเพิ่นนี่ก็ซับซ้อนอยู่พี่น้อง แต่ขนาดเบ้าเถาเบิ้งนี่ก็ยังซับซ้อนนะพุ่นนะเพิ่นจับโยงใส่กันเออ
เป็นรูปบักเงาะพร้อมหมดแล้ว
เออนะครับผมแคปหน้าจอของเบ้าเถาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เน้นคักคือสี่เก้าสอง
ค่ะ
เออหลักกับเก้าสองได้ตัวเด่น
เก้าสองตัวเดียวเน้นๆเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชม
เอาเน้นๆหนักๆเลยค่ะงวดนี้
เน้นๆหนักๆเลย
ค่ะ
นะครับ ชุดล่างก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แปดเป็นบ่
แปดล่างมา
ศูนย์แปดเก้าแปด
ค่ะ
เจ็ดแปด
มั่นใจอยู่ค่ะแปด
มั่นใจเจ็ดแปดเลยบ่
ค่ะ
อืมสี่งวด
สี่งวดซ้อนค่ะ
ไอ้นี่งวดที่สี่หรืองวดที่ห้างวดที่สี่เด้
แต่พุ่นค่ะ
เข้าสามงวด
สามหนึ่งเก้าแปดที่สองกับเขาเลยค่ะ
อืม
แต่รุ่นที่สองกับเขา
อืม แต่ว่าขันไรมากกับสามหนึ่ง
ห้างวดแล้วค่ะ
สามหนึ่ง
อืมแต่เฮ็ดมานี่
แปด สามหนึ่งแปดเก้า
สามหนึ่งแปดเก้าสองหนึ่ง
งวดเมื่อกี้ให้หนึ่งสองออกสองหนึ่งเอาสามงวดอะไรแต่สามงวดก็ได้
ค่ะ เอาเอาสามงวดนี่ค่ะ
เอออะไรแต่สามงวดกับพ่อพี่น้องงวดนี้เป็นงวดที่สี่ล่างมั่นใจเลยชุดนี้
ค่ะ
เออ
มั่นใจเลยค่ะ มาแปดนี่ค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ อ่าเพิ่นว่ามีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ชุดบนพี่น้องเพิ่นเลยว่า ให้ฟ้าวมานะครับ แคปหน้าจอนี่พี่น้องสูตรเพิ่น งวดที่แล้วนี่ลักร้อยเพิ่นถ่ายจับตามนี่ นี่ไอ้ตรงกลางนี่เป็นลักร้อยสามสามสามหกแต่ว่าเพิ่นไปเอาแปดมุมนี่
ค่ะ เพิ่นเอาแปดจ้ะ
เออพี่กองเอาแปดเลยเป็นแปดสามหกพี่น้องก็เลยมาแต่สามหกตรงๆงวดนี้เพิ่นเอา
ค่ะ
เอามุมนี้เอาทั้งเก้าทั้งสี่
เอาเลยทั้งสองอันไว้
สี่เก้าอ่าเก้า นี่ครับเก้า
เอาทั้งสี่ทั้งเก้าไว้เลย
เก้าเก้าสอง
ค่ะ
สี่เก้าสอง
ค่ะ
อ่านี่ครับชุดนี้
ห้ามันตรง
อืม
<laughs>
เอาขอบคุณพี่กองนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ให้โชคให้มัน
ค่ะขอบคุณค่ะพี่กอง
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ